สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปอยู่เกม The First Descendant ครับ วันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกิจกรรมที่เรียกว่า Void Fusion นั่นเองครับซึ่ง Void Fusion ในวันนี้ครับจะอยู่ใน แผนที่ของ starile land นั่นเองครับซึ่งแผนที่ตรงนี้ครับ จะเป็นแผนที่ที่ มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวครับซึ่งจะแบ่งแยกย่อยไปทั้งหมดประมาณ ห้าแผนที่ย่อยๆด้วยกันครับแต่ในวันนี้ครับหลังจากที่คลิปที่ผ่านมาครับผมได้ พาท่านผู้ชมไปพบกับ Void Fusion Reactor ที่เรียกว่า starile land Rockfall Zone ไปแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งจะ drop ไอเทมที่ เป็น ส่วนประกอบของตัวละครที่ชื่อว่าเฟรนานั่นเองครับแต่ในวันนี้ครับ จะเป็น Void Mission ที่ เรียกว่า Void Fusion Reactor starile land Repository นั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้ครับ Void Fusion หรือว่า Void Mission ที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูครับจะเป็น โดย Void Mission ตรงนี้ครับที่ชื่อว่า Void Fusion Reactor starile land Repository เนี่ย จะอยู่ในพื้นที่ด้านขวามือครับเห็นไหมจะอยู่ในแผนที่ย่อยที่เรียกว่า Repository นั่นเองครับ ซึ่งการที่จะ ไปลงกิจกรรมตรงนี้ได้ครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปครับก็จะเป็น Material เบื้องต้นครับทั้งหมดสามส่วนด้วยกันครับโดยส่วนแรกก็จะต้องเตรียม Monomer Void Shard ไปครับแล้วก็ ชิ้นที่สองครับก็จะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Inorganic Void Shard ครับ แล้วก็สำคัญที่สุดครับก็คือไอเทมที่ชื่อว่า Amorphous Material Pattern เบอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นเองฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับไอเทมเบื้องต้นที่มีโอกาสจะได้รับนอกเหนือจากการที่จะเอา Amorphous Material Pattern เบอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดไปแลกเนี่ยเรามีโอกาสจะได้อะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราพาไปดูเลยดีกว่าครับสำหรับ กิจกรรม Void Mission Void Fusion Reactor ตรงนี้ครับ ก็สามารถ Fast Travel ไปได้เลยนะ ใน พื้นที่ของ Starile Land ครับ บริเวณใกล้เคียงครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยครับ สิ่งที่เราจะต้องไปหาก่อนนะก็คือ Amorphous Material ครับ ที่ด้านซ้ายมือครับ จะเป็น Zone Recon Mission นั่นเองที่เรียกว่า The Repository Vulgus Strategic Outpost นั่นเองครับซึ่งก็จะ drop ไอเทมต่างๆ เช่นกันครับ ก็จะได้เป็น Shape Stabilizer Form สอง ในอัตราสุ่มที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น Module Realize Fighter ครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็น Focus Fire ครับในอัตราสุ่มที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โมดูลต่อมาครับจะเป็น เอช พี Conversion ในวงเล็บ Shield ครับในอัตราสุ่มที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราพาไปดูเลยดีกว่า สำหรับ กิจกรรมตรงนี้ในเบื้องต้นก็ไปที่ โซนแรกก่อนครับไปหา Amorphous Material Pattern เบอร์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด กันก่อนนะ ที่ ด้านซ้ายมือครับ ครับเราก็ได้เดินทางมาสู่พื้นที่ที่เรียกว่า Recon Mission แล้วนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วครับเราก็มาเคลียร์ monster เลยครับเพื่อที่จะหา Amorphous Material ที่เราต้องการครับ เคลียร์หมดก่อนครับ เราจะไป ที่ Void Fusion Reactor นั่นเองฮะเคลียร์หมดสามเสาครับ มีการปล่อยบอสออกมาครับ ได้รับนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ drop ครับ รอก่อน รอ reset ใหม่ครับ อาจจะต้องลงหลายรอบสักนิดหนึ่งนะในบางครั้งนะครับ เพราะว่าอัตราสุ่มไม่ได้มีการ drop แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับสำหรับ Morpheus Material เบอร์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ แต่ละรอบนะครับจะมีการ delay ในแต่ละรอบด้วยนะครับ รอ cooldown นับถอยหลังกันก่อนถึงจะสามารถลงได้ครับ เอาละครับมาแล้วครับ
Reload! How about this?
ยังไม่ drop ครับ อ่ะอาจจะต้องลงหลายรอบสักนิดหนึ่งฮะ ครับ drop กระจุยกระจายแล้วตอนนี้ครับ แต่แต่ว่า Amorphous Material นี่ไม่ drop สักทีฮะ
Loading!
อ่ะเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราได้ครบแล้วนะครับ แล้วก็เดินหน้าไปสู่ Void Mission กันเลยครับ อืม เห็นไหมข้างๆก็จะมีการ spawn บอสออกมาครับ หลังจากที่เราเคลียร์ไปแล้วนะครับก็จะมี เอ็น พี ซี มาให้เราได้แลกของครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ กดแรกไปเลยครับก็คือเราจะได้ Amorphous Material Pattern เบอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดมาใช่ไหมครับ ก็สามารถเอาไปแลกตรงนี้ได้เลย กดแลกของไปเลยครับ เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะได้ครับ ไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับสำหรับ คายโค้ดครับในอัตราสุ่มที่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Vital Nanotube ครับ Blueprint ในอัตราสุ่มที่ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นต่อมาครับเป็น Crystallization Catalyst Blueprint ครับ ในอัตราสุ่มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น Necessra Devotion Polymer Synthetium Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ Fierce Material Pattern เบอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดมาแลกครับ เห็นไหม ไหนรอบนี้ขอกดเชฟไปเลยครับ ดูซิว่าจะได้อะไรฮะ นี่ไงก็จะได้ Albion Cavalry Gun Blueprint นั่นเองครับ ก็จะได้ไอเทมที่มีอัตราสุ่มที่แตกต่างกันไปครับ สำหรับรอบนี้ก็จะเป็นไอเทมในส่วนตรงนี้แหละครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง Void Mission แหละครับที่น่าสนใจนะสำหรับใครที่อยากจะได้ไอเทม อยู่ที่ด้านซ้ายมือที่ชื่อว่า Zone Recon Mission ที่ชื่อว่า The Repository Vulgus Strategic Outpost นั่นเองครับ แม่ละมอนสเตอร์เยอะเหลือเกินฮะเคลียร์กันก่อน ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมแหละครับ ที่ drop ไอเทมอีกหนึ่งจุดแล้วครับที่แผนที่ s w a r Land ครับ สำหรับ Void Mission Void Fusion Reactor ตรงนี้ครับ เอาละครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจครับสำหรับไอเทมที่ drop นะสำหรับกิจกรรมที่ชื่อว่า Void Fusion ตรงนี้ครับก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์แล้วครับแล้วก็เป็นข้อมูลในการประกอบในการเล่นให้กับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเกมนี้ครับ The First Descendant แล้วครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูสำหรับกิจกรรมต่อไปแล้วก็ดันเจียนตรงไหนเป็นบอสอะไรก็จะมีการหาข้อมูลในการเพื่อที่จะมาประกอบในการเล่นของผู้เล่นที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับสำหรับเกมนี้ The First Descendant ครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ